การอบอุ่นร่างกายและยืดเหยียดกล้ามเนื้อในเด็กและเยาวชน ความสำคัญของการวอร์มอัพในเด็กและเยาวชน เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ เพิ่มอุณหภูมิของร่างกายให้สูงขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปสู่กล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในขณะที่ออกกำลังกาย เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย วอร์มอัพท่าที่ 1 Squat ยืนกางขาระดับไหล่ จากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้า และย่อข้อสะโพกลงในขณะที่ย่อตัว พยายามเกร็งหน้าท้องและทำให้หลังตรง จากนั้นดันตัวขึ้นมาให้อยู่ในท่าตรง วอร์มอัพท่าที่ 2 Jumping Jack เริ่มต้นด้วยการอยู่ในท่ายืนตรง กางขาระดับไหล่ แขนแนบติดลำตัว จากนั้นกระโดดแล้วกางขาเพิ่มเล็กน้อย วาดแขนทั้งสองข้างขึ้น ให้มือประสานกัน จากนั้นกระโดดแล้วกลับมาอยู่ในท่าตรงเช่นเดิม วอร์มอัพท่าที่ 3 Knee to Chest เริ่มต้นในท่ายืนตัวตรง จากนั้นนำขาทั้งสองข้างที่จะยืดยกขึ้นมานำมือทั้งสองข้างประสานไว้ที่ขาข้างที่ยกแล้วออกแรงดันให้ชิดลำตัวแล้วรู้สึกตึง ทำทั้งสองข้างค้างไว้ข้างละ 30 วินาที วอร์มอัพท่าที่ 4 Leg Swing เริ่มต้นด้วยการยืนตัวตรง จากนั้นแกว่งขาที่ต้องการวอร์มไปข้างหน้า พยายามเหยียดเข่าเท่าที่รู้สึกตึงเล็กน้อย แล้วค่อยแกว่งกลับไปด้านหลังทำซ้ำไปมาข้างละ 30 วินาที ความสำคัญของการคูลดาวน์ในเด็กและเยาวชน เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ เกิดความผ่อนคลายหลังออกกำลังกาย ลดอาการล้าของกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย คูลดาวน์ท่าที่ 1 Standing Forward Bend ยืนกางขาระดับไหล่ จากนั้นค่อยๆก้มตัวไปด้านหน้า พยายามเอามือไปแตะที่ปลายเท้าเท่าที่ไหวจะรู้สึกตึงบริเวณน่องและต้นขาด้านหลัง ทำค้างไว้ 30 วินาที คูลดาวน์ท่าที่ 2 Quad Tricep Stretch เริ่มต้นด้วยการยืนตัวตรง ขาที่ต้องการยืดให้งอเข่าขึ้นมา จากนั้นใช้มือประคองที่ข้อเท้า แล้วดึงให้ข้อเท้าติดข้อสะโพก จะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหน้า ทำสองข้าง ข้างละ 30 วินาที Cool down ท่าที่ 3 Adductor Stretch เริ่มต้นด้วยการยืนกางขามากกว่าระดับไหล่ จากนั้นให้ย่อตัวมาทางด้านตรงข้ามที่จะยืด ขาที่ยืดให้กางออกด้านข้าง จะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านใน ทำสองข้าง ข้างละ 30 วินาที Cool down ท่าที่ 4 Gastrocnemius Stretch เริ่มต้นยืนหันหน้าเข้ากำแพง แล้วใช้มือทั้งสองข้างดันกำแพง ขาข้างที่จะยืดอยู่บริเวณด้านหลัง แล้วย่อขาด้านหน้าลง ควรรู้สึกตึงบริเวณน่อง ทำสองข้าง ข้างละ 30 วินาที ควรทำ cool down หลังจากออกกำลังกายทุกครั้ง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อในเด็กและเยาวชน ท่ายืดเหยียด บ่า คอ ไหล่ ยืนประสานมือที่ท้ายทอย ก้มศีรษะลงพร้อมกับใช้มือสองข้างกดลงเบาๆ ประสานมือสองข้างที่ใต้คาง ดันบริเวณคางให้ศีรษะเงยขึ้น มือขวาจับบริเวณขมับซ้าย เอียงคอพร้อมกับมือขวาดึงคอลงมาให้รู้สึกตึง ทำสลับข้าง พับข้อศอกขึ้นเหนือศีรษะ คล้ายเอื้อมเกาหลัง มืออีกข้างจับข้อศอกกดลงจนรู้สึกตึง ทำสลับข้าง ไขว้แขนซ้ายไปทางขวา มือขวาดันข้อศอกซ้ายเข้าหาตัวเองจนรู้สึกตึง ทำสลับข้าง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อในเด็กและเยาวชน ท่ายืดเหยียดลำตัวและหลัง มือสองข้างประสานกันไว้ด้านหลัง ในท่าไขว้หลัง ก้มตัวลงพร้อมยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ยืนแยกขากว้างเล็กน้อย เอนตัวไปด้านข้างจนรู้สึกตึง เหยียดแขนอีกข้างข้ามศีรษะไปด้านตรงข้าม ทำสลับข้าง ยืนแยกขาก้มตัวไปด้านหน้า ให้มือจับต่ำที่สุดและเข่าตึง มือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย มือขวาจับข้อเท้าขวา ทำสลับข้าง หรือก้มจับข้อเท้าทีละข้างดังภาพ ยืนแยกขากว้างเล็กน้อย เอียงตัวไปทางขวา ย่อเข่าขวาลง ให้ขาซ้ายตึง พัก ทำสลับข้าง นั่งแบะฝ่าเท้า มือจับให้ฝ่าเท้าสองข้างชิดกัน ก้มตัวลงจนรู้สึกตึงที่หลัง พักสักครู่ ทำซ้ำ นั่งงอขาขวา ขาซ้ายเหยียดตรง มือซ้ายอ้อมจับขาขวา ดันไปทางซ้าย พัก ทำสลับข้าง กรมพลศึกษาอยากเห็นคนไทยออกกำลังกาย เล่นกีฬา และนันทนาการ เป็นวิถีชีวิตเพื่อสุขภาวะที่ยั่งยืน